ให้เสียงภาษาไทยโดยนายหมั่นโถ เรา คือเราผู้พิทักษ์ของมวลมนุษยชาติ ต่อสู้กับความสยดสยองที่อาศัยอยู่ในความมืด ตราบใดที่เรายังหายใจเรายืนหยัด ตราบใดที่เรายืนหยัด เราสู้ เรา คือเราเทวทูตแห่งความตาย คมดาบที่ชักออกมาต่อสู้ในค่ำคืนอันไร้ที่สิ้นสุด ไม่มีสิ่งใด จะรอดไปจากความโกรธแค้นของเราได้